ที่ คุณพ่อเคยทิ้งไว้ให้เราบ้างนะ การเตือนเนี่ย ถ้าลองนึกภาพนะครับมันมีเตือนอะไรบางสัญญาณเตือนในชีวิตเนี่ยอาตมา เคยสังเกตนะบางที เคยขึ้นรถแท็กซี่ ในระหว่างทางที่รถแท็กซี่ขับไปมันก็เห็นรถข้างทาง รถคันหนึ่งเนี่ย รถไม่เอี่ยมเลยนะสภาพรถหรูหราแต่ว่า เขากำลังชี้โบชี้เบเรียกรถมอเตอร์ไซค์ ให้เอาแกลลอนน้ำมันเนี่ย ไปหาซื้อน้ำมันให้ก็คือว่า คงจะน้ำมันหมดนะ การที่เรา นั่งผ่านเข้าไปเนี่ยเราก็แสดงความเห็นใจนะ รถเขากำลังมีปัญหาไม่รู้รถเป็นอะไร คงน้ำมันหมดเนี่ยก็คิดว่าเราพูดในความเห็นอกเห็นใจแต่เสียงที่ได้ยินกลับมาจากแท็กซี่ โยมแท็กซี่เนี่ยกลับพูดคำหนึ่งว่า ขับรถภาษาอะไร ปล่อยให้น้ำมันหมดจริงๆแล้วมันมีคำหยาบกว่านี้ เอ้าเราก็ตกใจโอ๊ยทำไมพูดอย่างนี้นะ ขับรถภาษาอะไรปล่อยให้น้ำมันหมดโถหลวงพี่ รถก่อนน้ำมันจะหมดเนี่ยมันจะมีสัญญาณเตือนเป็นตัวแดงเนาะ การที่รถถูกสัญญาณเตือนขึ้นมาเนี่ยเราสามารถขับรถไปได้อีก40กิโลหรือบางคันเนี่ยบางยี่ห้อได้50กิโล หลวงพี่ ในกรุงเทพเราเนี่ยไม่เกิน3กิโล4กิโล5กิโลผมให้ไกลที่สุด10กิโลมันก็ต้องเจอปั๊ม การที่รถน้ำมันหมดในกรุงเทพนี่มันเป็นเรื่องที่ใช้ไม่ได้มันแย่มากแสดงว่าไฟแดงเตือนขึ้นมานี่คุณผลัดเรื่อยเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่เติมใช่ไหม สัญญาณบางชนิดเนี่ยมันเตือนมันบอกเราแล้วแต่เราก็ปล่อยปละละเลย เราก็คิดว่า เอาไว้ก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีอะไรที่เป็นสัญญาณเตือนเราได้นะไฟส้มขึ้นเตือนไว้เตรียมหยุดหรือเตรียมไป <laughs> บางคนนี้ มีไฟเขียวไฟแดงเป็นตัวเตือนเราเนาะ บางครั้งตอนนี้ระบบมิเตอร์มาตรวัดอะไรมันเตือนตลอดแหละมีเหตุฉุกเฉินมีความร้อนเกิดขึ้น การเตือนที่เราเห็นด้วยภายนอกนะมีเยอะแยะ บุคคลเป็นสิ่งที่เตือนเราได้ไหมนะวันนี้พระอาจารย์ก็อยากจะให้โยมลองคิดดูลองคิดว่า ง่ายๆเลยนะชีวิตเราบางทีอะไรที่เราบกพร่องอะไรที่ผิดพลาด คนก็จะว่าจะกล่าวจะเตือนกันถ้าด้วยความหวังดีนะแม่ก็ดุก็เตือนตลอดแหละบางทีลูกสิ่งนี้ไม่ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำการเตือนบางครั้งก็ต้องพูดตรงๆนะอันนี้ไม่ควรอันนี้ไม่ดีอย่าทำอีกนะการเตือนภายนอกที่เราเจอเยอะแยะ ทำงานไม่ดีถ้าเกิดเจ้านายเตือนนี้ต้องระวังแล้วนะ เตือนครั้งแรกก็อาจจะไม่มีปัญหา เฮ้ยงานนี้มันน่าดีกว่านี้นะเมื่อไหร่จะเสร็จอะไร เตือน3ครั้งนี้มีปัญหาแล้วอาจจะไม่เตือนแล้ว อีกหน่อยอาจจะได้2เข้า ไปหาที่ทำงานใหม่ คำเตือนบางอย่างเนี่ย มันมีสิ่งที่เราจะต้องรีบแก้ไขปรับปรุงค้นคว้า สามีภรรยาเคยเตือนกันไหม มันมีสัญญาณเตือนบางครั้งมันรู้สึกแปลกๆเอ๊ะเดี๋ยวนี้ทำไมภรรยาไม่ค่อยพูดค่อยจา นะ สามีนี่น่าจะเข้าใจแล้วเอ๊ะเราไม่มีความกระชุ่มกระชวยไม่มีความสุขพาแฟนพาภรรยาไปเที่ยวไปกินข้าวไปหา มันมีความสุขมันมีความกระชุ่มกระชวยบ้างสัญญาณบางอย่างเนี่ยเราเห็นพฤติกรรมเห็นอารมณ์ของคนรอบข้างเรารู้เลยว่ามันกำลังมีเรื่องอะไรไม่ดีนะบางทีลองนึกถึงตอนรักกันใหม่ๆไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ก็ฟื้นความหลังความสุขมาให้กันนะ คุณพ่อคุณแม่เตือนลูกกันเสมอแหละลูกบางทีก็อยากกลับบ้านดึกนะลูกมีการบ้านไหมต้องทำงานส่งครูตั้งใจเรียน คุณพ่อคุณแม่บางทีเตือนเราว่าซื่อสัตย์นะลูกมีสัจจะพูดนะคำไหนคำนั้นสัญญาอะไรกับใครก็ต้องทำ ถ้าเราไม่ทำตามคำสั่งที่พ่อแม่เตือนบางทีมันผิดพลาดแล้วมันเกิดปัญหาเยอะ ลูกก็เป็นสัญญาณเตือนพ่อแม่ได้นะ พ่อคุณแม่เคยสังเกตลูกไหมบางบ้านเนี่ย เขาไม่พูดไม่คุยกันเลยนะ บางทีลูกเก็บตัวในห้องซึมแบบว่าพ่อแม่บางคนนี่รู้แล้วเอ้ยมีอะไรลูกคุยกันหน่อยใช่ปะมีเรื่องมีอะไรมีอะไรให้ช่วยไหมครับมีอะไรให้ช่วยไหมครับคำพูดแบบนี้มันเป็นกำลังใจที่ดีมากบางครั้งมีพื้นที่ให้ได้ระบายได้เปิดอกได้คุยกัน บางครั้งลูกเริ่มกลับบ้านดึกบางครั้งลูกเริ่มเก็บตัวบางครั้งลูกเริ่มมีพิรุธอะไร สัญญาณเตือนแบบนี้มันสำคัญนะ กว่า ที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสายไปบางทีมันกลับมาแก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้ว ขอโอกาสเพื่อนสหธรรมิกสักครู่นะครับก็ คงจะใช้เวลาไม่นานสัญญาณเตือนภายนอกก็คงจะรู้แล้วว่าบางทีมันก็มีบุคคลมีป้ายมีสัญญาณที่เรียกว่าเป็นไฟ เวลาเราเดินทางเราก็เห็นป้ายนะถนนเส้นนี้ห้ามเข้าถนนเส้นนี้ระวังสัตว์ระวังนักเรียนบางครั้งที่โรงงานบางโรงงานมีสัญญาณอันตรายตรงนี้มีวัตถุไวไฟตรงนี้ห้ามสูบบุหรี่ตรงนี้เป็นทางนี้ไฟเป็นบันไดที่จะต้องทำการที่เรียกว่าเตือนภัยเราตลอดสัญญาณเตือนบางอย่างนี้มันชัดเจนด้วยป้ ด้วยสี บางครั้งก็มีเสียงนะเปิดไซเรนเวลามีคลื่นยักษ์มาบางทีต้องหนีต้องซ้อมกันว่าจะไปอยู่ตรงไหน สันบอกให้เราตื่นตัวตื่นรู้แล้วก็ต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมต้องกระทำอะไรบางอย่าง อย่างเมื่อกี้บอกว่าเตือนบางอย่างมันมาจากบุคคลบางคนก็เตือนตรงๆแต่บางคนไม่ได้พูดไม่ได้บอกไม่ได้เตือนอะไรแต่ว่ามันเห็นความเปลี่ยนแปลงทางความสัมพันธ์ บางทีลูกไปติดยูกติดยาคุณพ่อไม่สังเกตลูกเลยเขาซึมไปบ้างบางทีไม่พูดไม่จาถามอะไรก็ไม่ตอบบางทีมีพฤติกรรมอะไรแปลกๆก็ละเลยพอละเลยแล้ว มันแก้อะไรไม่ได้มันแก้อะไรไม่ทัน วันนี้ สุขภาพล่ะเนี่ยมาเตือนชีวิตเราไหมเนาะเอ๊ะเราไม่เคยดูแลตัวเองเลยกินเหล้าทุกวันบางคนดูดบุหรี่บางคนไม่หลับไม่นอนทำอะไรที่ มันฝืนกับสุขภาพเดี๋ยวเป็นนั่นเดี๋ยวเป็นนี่แล้วบางคนนี่พลัดน่าจะไปตรวจสุขภาพนะมันเจ็บไอ้ตรงนั้นเจ็บไอ้ตรงนี้บางคนก็เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรซื้อโยกซื้อยากินเอง เวลามันหนักเข้าแล้วไปหาหมอหมอบอกว่า มันไม่ทันการแล้วรักษาไม่ได้อาตมาก็เคยมีบุคคลใกล้ชิดนะ กินแต่ยาชุดสั่งยามาเองเอ้ยไม่เป็นไรหรอกแค่เพลียๆเดี๋ยวก็นอนก็หายไม่สบายเป็นไข้ก็ซื้อยาชุดวันหนึ่งมันน็อกแบบอาเจียนออกมารุนแรงลูกๆหลานๆพาไปส่งโรงพยาบาลก็หมอก็บอกโอ้โหตับไตมันพังมันเสื่อมหมด มีชีวิตอยู่เนี่ยก็ดื่มเหล้าเก่งเนาะ บางครั้งเนี่ย แม้มีคำพูดมีคำเตือนบอก ก็ไม่ระวังอะไรไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองอะไร สุขภาพก็มาเตือน ก็ ไม่พัฒนาไม่ปรับปรุงอะไรบางทีมันสายเสียแล้วนะครับอย่างที่บอกละ ธรรมะที่ยกขึ้นมาเรื่องเตือนตนเนี่ยมันสำคัญที่สุดบางทีคนอื่นมาเตือนเราเนี่ยบางทีเราก็เชื่อนะบางทีก็ไม่เชื่อบางทีไอ้สิ่งที่เขาเตือนเอ๊ะเขารังเกียจเราหรือเปล่าเขารัง หรือเปล่า คำเตือนเราต้องขอบคุณเขานะบางทีคนอื่นเตือนดีๆแต่เราก็ไม่ฟังเพราะว่าตนเองมันไม่ยอมเตือนตัวเอง ใครเป็นดาราใครเป็นนักร้องใครเป็นนักกีฬาเนี่ยอาตมาเชื่อว่าหรือแม้กระทั่งนักเขียนผู้สร้างสรรค์ผลงานนายช่างต่างๆโดนติโดนเตือนโดนคอมเมนต์ที่เขาบอกว่า ได้เรื่องเลยร้องเพลงไม่เห็นจะเพราะ ทำงานก็ห่วยนู่นนั่นนี่ออกแบบก็ทุเรศอะไร บางทีโดนว่ารุนแรงหนังอะไรก็ไม่รู้ สร้างมาได้ยังไง คนอ่านโอ้โหบางทีคนรู้ว่าโดนวิจารณ์นี่มันหมดเรี่ยวหมดแรง คนบางคนไม่ได้เตือนใครด้วยความหวังดีบางคนคิดจะเหยียบคนอื่นเพื่อที่จะเอาตัวเองขึ้นไปเนาะ บางครั้ง คุณพ่อคุณแม่เห็นไหมครับว่าแต่คนบางคนได้คำตักเตือนได้คำวิพากษ์วิจารณ์นักกีฬาบางคนเล่นไม่ดีเลยอ่ะโค้ชเตือน คนดูเตือนนักข่าวเตือนเขาเอาไปปรับปรุงไปเปลี่ยนแปลงไปพัฒนาข้อบกพร่องเขาทำตัวเองให้ดีขึ้นได้ สำคัญมากเรื่องนี้บางคนนี้ใครเตือนไม่ฟังนะบางทีก็ดื้อ <laughs> อาตมาเองก็มีบางเรื่องที่โดนติโดนเตือนแต่ว่าดื้อจนมันเกิดความเดือดร้อนเสียหาย การบ้านทำยังรู้ เดี๋ยว ก่อนโอ้โหเวลากำหนดเข้ามาบางทีพรุ่งนี้จะเช้าแล้วงานยังไม่เสร็จก็เร่งทำลวกๆบางครั้งเราทำได้ดีกว่านี้งานบางเรื่องมันน่าจะเสร็จมาเป็นเดือนแล้วพัดไปพัดมา พอถึงกำหนดไปส่งทำงานลวกส่งเดชไป งานไม่ดีเขาก็ ครั้งเดียวเขาก็ไม่จ้างอีกแล้วหรือบางทีโดนตำหนิติเตียนมาความเสียหายเกิดขึ้นมากมาย ตนเตือนตนของตนให้พ้นผิด การเตือนที่สำคัญที่สุดเนี่ย ต้องรู้ว่าเราผิดพลาดอะไรเนาะ ทางกายมีไหมเขาบอกว่ากายสุจริตหรือยังโยมลองมองตัวเองว่าวันนี้เรากายไหมเรายังเป็นคนฆ่าสัตว์เราลักขโมยเราเป็นคนเจ้าชู้ขี้เหล้าการพนันอะไร กายมันต้องสุจริตกันอันนี้เตือนตัวเองก่อนเอ้ยไม่ควรทำเรื่องนี้ วจีล่ะสุจริตเราเป็นคนขี้นินทาไหม เราเป็นคนหยาบคายเราเป็นคนชอบ พูดจาอะไรทำให้คนแตกแยกกัน การเตือนตัวเองเราเห็นเลยว่าเอ้ยด้วยถ้อยคำด้วยวาจาอย่างเงี้ยไม่ควรทำใจเราล่ะบางทีโอ้โห เราต้องเห็นตัวเองแล้วนะทำไมมีแต่ความโลภทำไมมีแต่ความอยากได้ทำไมเรามันร้อนทำไมเรามีแต่โทสะทำไมเรามีแต่อารมณ์ที่ฉุนเฉียวรุนแรงหรือบางทีเราทำไมมันโง่อย่างงี้ อย่าไปเชื่อเดี๋ยวนี้โดนหลอกออนไลน์กันเนาะโดน call center เนี่ยพระบอกเลยว่า บางครั้งนี้โลกนี้มันชักจะอยู่ยากมันมีคำเตือนอะไรเราก็ไม่ฟังไอ้นี่อย่ายุ่งไอ้นี่อย่ากด อย่าลงอย่าไปเล่นการพนันมันเตือนกันมาไม่รู้จนกี่อย่างแต่ว่าคนบางคนก็ไม่ฟังแต่บางคนก็เพราะด้วยความไม่รู้ด้วยความไม่เข้าใจและด้วยความโง่บางอย่างยอมรับว่าเป็นเหยื่อคนอื่นนะครับวันนี้คุณพ่อเจ้งทวีกิจจากพวกเราไปเนี่ยหลวงพี่ว่า คำพูดคำสอนอะไรคุณพ่อคุณแม่บางทีมันอาจจะไม่ค่อยเยอะ เพราะไม่ได้เป็นครูไม่ได้เป็นพระที่จะมานั่งเทศนั่งสอนอะไรดีๆแต่คำพูดคุณพ่อคุณแม่บางทีคำส่งคำอะแต่ มันลึกมันอยู่ในหัวใจอะ ลูกเป็นผู้ชายคนโตลูกเป็นพี่ ต้องเสียสละให้น้องก่อนต้องยอมได้ทนได้ คำแบบนี้มันแม่พูดไม่กี่คำพ่อพูดไม่กี่คำซื่อสัตย์นะลูกอย่าเสียคำพูดสัญญาอะไรกับใครนะปะสัจจะสำคัญนะลูกผู้ชายพูดคำไหนคำนั้นอย่าทำให้ใครเดือดร้อนเพราะเราบางทีพ่อแม่ไม่ได้พูดเยอะแต่ว่ามันคำมันกระชับมันสั้นแล้วมันโดนใจมากคำแต่ลูกผู้หญิงรักนวลสงวนตัวนะลูกเนี่ยเราจะมีคุณค่าอยู่ที่ตัวเราเองโอ้พ่อแม่บางคนพูดไม่กี่คำแต่มันกินใจเตือนแล้วรู้สึกดีนะ บางครั้งนี้ชีวิตเราเนี่ยเราถูกคนกระตุ้นเตือนสอนกระทุ้ง ทุกอย่าง แต่มันไม่ได้ดีขึ้นเลย ขยันนะลูกเอาธุระทำอะไรให้มันเหมาะจังหวะมันก็ยังหาทรัพย์ได้รู้จักเก็บรู้จักใช้ รู้จักที่จะคบคน รู้จักที่จะแสวงหาความรู้พัฒนาตัวเองเสมอโดนสอนโดนเตือนโดนบอกมาตลอดแต่เราก็ เหยาะแยะละเลยนะครับสุขภาพก็มาเตือนเราแล้วยังวันนี้ เราดูแลตัวเองดีขึ้นไหมนะคนรอบข้างมิตรภาพไมตรีห่างเหินกันไปหรือเปล่าบางทีโทรหากันหน่อยเถอะเพื่อนฝูงบางคนชักให้หน้าให้ตาไปมันเตือนบอกเราแล้วนะว่าพฤติกรรมเป็นยังไงสามีภรรยากันอยู่ด้วยกันนี้เฮ้ย มันไม่แช่ม ชื่นบานสัญญาณมันมีอะไรมาเตือนเราไหมเนี่ยว่าเรากำลังมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีลูกๆเป็นยังไงเตือนกันกับเราไหมโยมยังมีอะไรอีกครับเรามีชีวิตจริงๆเนี่ยมีธรรมะมาเตือน ความแก่มาแล้วนะความเจ็บมันไม่แน่ความพลัดพรากความตาย สิ่งที่มาเตือนเราทุกวันทุกวันบัดนี้เราทำอะไรอยู่นะคนบางคนใช้ชีวิตไม่ประมาทเร่งรัดขวนขวายเตือนตัวเองทุกวันลุกขึ้นขยัน หนึ่งนี้พระพวกเราเนี่ยจะโดนกระตุ้นด้วยความเพียร ไปเดินบิณฑบาต สายความเพียรสายปฏิบัติบางที่เขาเข้มมาก บิณฑบาตไม่ได้ข้าวเลยใช่ไหมโยมมันไม่มีคนใส่บาตรบางหมู่บ้านเราไปนี้ ก็เรียกว่าเดินจรกันไปไม่ได้ข้าวกินเลยไม่ได้ข้าวไม่ได้อาหารครบฉันกลับมาวัดกลับมาสำนัก มันหิวมันเหนื่อยมันทรมาน อย่างนั้นเลยนอนดีกว่า ไม่ไหวแล้ว ใช่ไหม โยมทำอะไรแล้วมันไม่สำเร็จแล้วมันท้อแท้ก็นอนดีกว่า คนที่ย่อนเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้แหละก็อ้างอะไรก็นอนขอนอนขอนอนโอ้ไปเดินตั้งไกลข้าวก็ไม่ได้หิวก็หิวกูไม่ทำอะไรแล้วขอนอนดีกว่า แต่สายความเพียรเขาจะปลุกเลยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เราไปเดินบิณฑบาตในวันนี้เราไม่ได้อาหารเลยเตือนให้เรารู้แล้วนะ พรุ่งนี้เราอาจจะไม่มีอาหารฉันอีกแล้วเราอาจจะไม่ได้ข้าวกินอีกเราอาจจะลำบากกว่านี้อย่ากันนั้นเลยอย่ากันนั้นเลยตอนนี้ต้องลุกขึ้นต้องทำความเพียรเพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดตอนนี้ยังพอเหลือกำลังเพื่อเหลือแรงอะไรทำเลย บางครั้งเดินทางไปไหนในขณะที่คุณเดินทางไปโอ้โหมันเกิดภาวะที่จะต้องจัดการนู่นนั่นนี่มีภาวะที่จะต้องขึ้นรถลงเรือมันไม่มีเวลาที่จะมากำหนดจิตมาภาวนามันเพลียมันเหนื่อยมันลำบาก พอไปถึงที่หมายปลายทางบางทีมันก็โอ้โหอ่อนเปลี้ยเพลียแรงคนบางคนไปถึงที่หมายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำไม นอนดีกว่า ใช่ไหมทำอะไรเสร็จนี่บางทีอ้างแล้วนอนฉันเหนื่อย แต่คนที่มีความเพียรบอกโอ้ยนี่ฉันเดินทางมาฉันไม่มีโอกาสได้ภาวนาไม่มีโอกาสได้ปฏิบัติความเพียร ตอนนี้ถึงที่หมายแล้วฉันมีเวลาแล้วฉันต้องทำเต็มที่ตอนไม่สบายโยมอ้างตัวเองฉันเจ็บป่วยโอ้ยฉันต้องพักฉันต้องนอนฉันไม่ไหวหรอกจะให้ฉันทำงานอะไรจะให้คิดอะไรไม่เอาไม่เอาก็อ้างขอนอนดีกว่า พระพวกเราโดนกระตุ้นอย่างนี้โอ้ เจ็บนิดเจ็บหน่อยนี่เป็นแค่นี้แล้วอ้างเพื่อจะนอน ไม่แน่นะเดี๋ยวท่านหนักกว่านี้อันตรายอาจจะมาถึงชีวิตตอนนี้พอมีเรี่ยวมีแรงอะไรมีกำลังก็ทำความเพียรดีกว่า โอ้โห อ้างขี้ เกียจโดนเตือนตลอดโดนกระตุกตลอด เอาละตอนนี้เรายังหนุ่มยังสาวบางคนมีเวลานะลูกนะหาความรู้หาการศึกษาหาการพัฒนาชีวิตให้ดี คนบางคนเอาตอนนี้โยมบางท่านนะพระก็ไม่ได้อยากจะเตือนเพราะว่าบางทีมีความรู้มีความสามารถมีวัยวุฒิคุณวุฒิมากกว่าพระพระเองเนี่ยก็เอาธรรมะมาเตือนกันนั่นแหละ ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่เราอาจจะไม่แน่พรุ่งนี้มันอาจจะไม่มาถึงนะ ชาติหน้าอาจจะมาก่อนมาก่อนวันพรุ่งนี้ถ้าเรามีเวลาตอนนี้เราระลึกรู้เรามีสติรู้เท่าทันตัวเราเตือนตัวเอง กำลังฟุ้งไปไหนตกอดีตอีกแล้วบางครั้ง คิดแต่เรื่องเก่าๆโกรธเกลียดแค้นอะไรเอาอีกแล้ว เพ้ออีกแล้วไปอนาคตอยากเป็นอยากมีอยากได้อยากโอ้ทำนู่นนั่นนี่ฟุ้งซ่านไปกับอนาคตที่ยังไม่ถึงเตือนตัวเองว่าเอ้าอยู่กับปัจจุบัน หายใจเข้ารู้สึกตัว หายใจออกรู้สึกตัว จิตเบิกบาน เข้ารู้ตัวไป จิตโล่งเบาหายใจออก มีอะไรต้องทำมีอะไรจะต้องรู้มีอะไรต้องพิจารณาปัจจุบันนี้มันเป็นปัจจุบันที่สำคัญที่สุดทำความเพียรระลึกรู้มีสติ ไม่ประมาทนะผู้ใดไม่ประมาทก็เหมือนเป็นคนที่ไม่ตายนะคนประมาทก็ตายแล้วและวันนี้ด้วยความระลึกนึกถึงคุณพ่อเจ้งทวีกิจพวกเราลองนึกถึงชีวิตเรานะ มีอะไรที่เตือนเราบ้างเนี่ยทุกวันนี้ น้ำหนักขึ้นไหมเตือนเราไหมเรื่องโรค สัญญาณเตือนคนรอบข้างที่พูดที่วิจารณ์เรามีไหม พฤติกรรมของคนรอบข้างเราเขารังเกียจรังงอนเราหรือเปล่าการงานผลงานมันมีอะไรที่ ถูกเตือนถูกติก็จงระลึกรู้เร่งรัดค้นคว้าแก้ไขอย่าประมาทนะอัตนาโจทยัตตนังจงเตือนตนด้วยตนเอง ตนเตือนตนของตนให้พ้นผิด ตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือนตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือนอย่าแช่เชือนเตือนตนให้พ้นภัย ก็โดยไทยนี้จริงๆคืออาตมาเองก็ถูกเตือนเรื่องเวลานี้แหละวันเวลามันผ่านไวไว ผ่านสิ่งนั้นผ่านสิ่งนี้ทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้มีเรื่องที่ผิดพลาดมีเรื่องที่เจ็บปวดมีเรื่องที่ช้ำใจ เราจะได้อะไรจากอดีตเราจะได้อะไรจาก ขณะนี้ปัจจุบันนี้นะ ก็ ธรรมะ สิ่งหนึ่งเนี่ย เตือนเราตลอดอดทนนะคืนวันที่ผ่านมาเราอาจร้าในบางตอนหมดเรี่ยวแรงเหนื่อยอ่อนปัญหาซ้อนสุ่มเข้ามา เราอาจหมดแรงหวังหมดกำลังจะเดินหน้า หัวใจอาจเจ็บชาทรมานทุกคืนวัน เราอาจจะท้อถอยด้วยเร้ารอยของความฝัน ไร้เรี่ยวแรงถูกกดดันความมุ่งมั่นมอดมาลาย แต่นั่นเป็นแค่วันวานที่ผันผ่านด้วยความหมาย สอนทั้งใจกายให้เวียนว่ายในสังคม ทุกคนย่อมเจอปัญหา ผ่านเข้ามาให้ทับถมเพียงอย่าท้อต่อแรงลม เราจะไม่มีวันล้มหมดแรงเดิน ขอกราบ ท่านเจ้าคุณพระวิมลวชิราภรณ์เจ้าวัดวัดบางพลีนิคมสโมสรผู้เป็นประธานสงฆ์ในวันนี้และญาติโยมญาติมิตรทุกท่านที่มา งานคุณพ่อเจ้งขอให้ทุกท่านมีสุขภาพกายที่แข็งแรงมีจิตใจเบิกบานผ่องใสมีสติมีปัญญามีความสามารถมีโอกาสที่จะเตือนตัวเอง พัฒนาตัวเองแล้วก็ทำชีวิตให้เจริญงอกงามในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มครองโยมญาติมิตรทุกท่านให้ประสบแต่สิ่งที่ดีงามตลอดไปสิ้นกาลนานเทอญ ฟังสวดอภิธรรมกัน